คำเอ๋ยคำนามเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ แบ่งเป็นห้าพวกเราต้องทำความเข้าใจใฝ่ใจติดตามมาอ่านพร้อมกันเร็วหนึ่ง สอง
มืด
เคยร้องไหม เคยไหมคะร้องยังไง
เดี๋ยวลองดู
ร้องยังไง
ผมร้องได้
ร้องได้ไหมคะไหนลองร้องสิ
คำเอ้ยคำนามเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ แบ่งเป็นห้าพวกเราต้องทำความเข้าใจใฝ่ใจติดตามหนึ่งสามานยนามสองวิสามานยนาม สามสมุหานามสี่ลักษณะนามห้าอาการนาม
อ่าสลับกันหน่อย
ผมเคยร้อง
เพลงจะคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าสุภวุฒิร้องแล้วเหมือนอะไรเนี่ย
ห้อง
ร้องแล้วเหมือนกันเราอ่านธรรมดาเนี่ยคำเอ๋ยคำนามเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ ให้มันเป็นเพลงแต่ว่าอ่านลักษณะนี้นะคะเอาฟังแล้วเดี๋ยวเราร้องตามนะคะอ่าพร้อมนะเราบอกว่าคำเอ๋ยคำนามเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแบ่งเป็นห้าพวกเราต้องทำความเข้าใจใฝ่ใจติดตาม หนึ่งสามัญนามสองวิสามัญนามสามลักษณะนามสี่สมุหนามห้าอาการนามได้ไหม ได้ อ้าวหนึ่งสองสามตบมือด้วย คำเอ๋ยคำนามเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ เราต้องทำความเข้าใจใฝ่ใจติดตามอ้าว ดังๆเดี๋ยวใส่ต้องสอบเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสาม แล้วเรียนปลายทางร้องด้วย ดังอีก สามลักษณะนามนักเรียนแบ่งคำวรรคให้ถูก สามลักษณะนามสี่สมุหนามห้าอาการนามอ่ะอีกรอบเดี๋ยวใครไม่ร้องเดียวหนึ่งสองสาม ตบมือด้วย พวกเราต้องทำความเข้าใจใฝ่ใจติดตามอ้าว กฤษณะร้องป่ะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ยินเลย ฮะ อ้าวกฤษณะกับพัชระยืนขึ้นแล้วช่วยกันร้องสิ อ่ะหนึ่งสองสามยืนขึ้นค่ะเร็วแล้วร้อง หนึ่งสองสาม เร็ว ปรบมือให้ตัวเองด้วยอ่ะเร็ว อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะช่วยปรบมือ เข้าจังหวะมาก อ่ะไปฝึกอ่ะปรบมือให้ตัวเอง อ่ะ เพลงนี้บอกให้เรารู้อะไรบ้างหนึ่ง
ประเภทของคำนาม
อ่ะประเภทของคำนามสอง
ความหมายคำนาม
ความหมายของคำนามเพราะฉะนั้นตรงนี้สรุปได้ยังความหมายของคำนามหมายถึงอะไรคะ
เป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ
อ่าคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์สิ่งของถามว่าแค่นี้ใช่ไหม ไม่ใช่เรียกอย่างอื่นอีก แล้วแบ่งออกเป็นกี่เอ่อกี่ชนิด
ห้าชนิด
ห้าชนิดคือหนึ่ง หนึ่งสามัญนามสอง วิสามัญนามสาม ลักษณะนามสี่ สมุหนามแล้วก็ห้าคือ อาการนามทั้งหมดห้าชนิดอ่ะไปดูข้อสรุปนะคะ ข้อสรุปของความหมายของคำนามก่อนถามว่าแค่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแค่นั้นใช่ไหม อ่าอ่าดูบอกว่าคำนามจะหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อของคนสัตว์สิ่งของอะไรอีก สถานที่นะคะ สภาพต่างๆที่เกิดขึ้นอาการต่างๆลักษณะต่างๆทั้งสิ่งมีชีวิตและ ไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมรูปธรรมแปลว่าอะไรคะ สิ่งที่จับต้องได้ใช่ไหม นามธรรมล่ะ จับต้องไม่ได้เพราะมีแต่ มีแต่ชื่อ นามก็คือชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีแต่ชื่ออย่างเดียวหรือสิ่งที่จับต้องได้รวมอยู่นี้ทั้งหมดนะคะ สรุปแล้วก็คือคำนามก็คือคำต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราทั้งหมดนี่แหละ นะคะ ที่มันมีชื่อ นะเราถือว่าเป็น เป็นคำนาม อ้าวยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคำนามเดี๋ยวดูซิรอบๆตัวเรา อะไรคะโต๊ะเก้าอี้เออปากกาดินสอสมุด หนังสือแว่นตาได้ไหม ได้เสื้อได้ไหมคะ กางเกงกระโปรงผ้าม่าน แอร์ โทรทัศน์ อะไรคะคอมพิวเตอร์ หลอดไฟพวกนี้ได้หมดเลยใช่ไหมกล้องนะคะ พวกนี้คืออะไรเอ่ย คือคำนามทั้งหมดคือคำที่เขามีชื่อเรียกของเขา นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเรียกของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆสภาพอาการต่างๆนะคะ ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ถ้ามีชีวิตก็คืออะไร คนใช่ไหมคนใช้คำนามป่ะ ใช่ไหมกฤษดาใช้คำนามป่ะ ไม่ใช่เพราะอะไร
ได้
ฮะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นคำนาม แต่จะเป็นคำนามชนิดใดนั้นเดี๋ยว มาดู มาเรียนกันในห้าชนิดน่ะนักเรียนจะแยกได้ว่าเป็นชนิดไหนของคำนามนะคะ นะเป็นของทั้งสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้และนามธรรมที่มีแต่ชื่อเราก็ถือว่าเป็นคำนามหมด ผ่านไหมคะตรงนี้เข้าใจไหม อ่ะดูตัวอย่างเช่น นกนะคะ ชัยวัฒน์ชัยวัฒน์นี่เป็นชื่อใคร ชื่อของคนอ่าขนม ใช่ไหมคะเรือ รั้ว นาฬิกา ความจริง ถามว่าความจริงทำไมจึงเป็นคำนาม
อาการนาม
อ่าเป็นอาการนามรู้ได้ไง
เพราะขึ้นต้นด้วยความ
ขึ้นต้นด้วยความ
ตามด้วย
ตามด้วย อ่าเดี๋ยวนี้มันมีหลักการใช้อยู่แต่ก็เก่งมากที่ตอบได้ว่ามันมีคำว่าความอยู่ข้างหน้าแต่เขาจะมีหลักอยู่นะคะ
จำ
ปลา ขโมยนะคะผลไม้หญ้าหญ้าในนี้คืออะไรคะ อ่าหญ้าที่คือแม่ของพ่อไม่ใช่หญ้าที่ปลูก หรือขึ้นตามพื้นดินนะคะถ้าหญ้าตัวนั้นใช้ตัวไหน หอหีบยอยักษ์ ไม้โทสระเออหอหีบยอหญิงสระอาไม้โท นะคะ นะจะใช้หญ้าตัวนั้นนะคะแล้วก็รัฐบาล นะ แล้วก็น้ำแล้วก็แหวนคุณแม่ ทหารนะคะเยอะแยะมากมายเรียนตรงนี้ไม่ต้องจดทั้งหมดนะคะ หรือเนี่ยคำเหล่านี้นักเรียนส่วนใหญ่ครูมักจะเจอนักเรียนเขียนผิดคำนี้คำหนึ่งคำว่าน่ารักเนี้ย น่ารักนักเรียนชอบเขียนหอนออานาไม่โทหน้าแล้วก็รักซึ่งจริงๆแล้วทำไมคะไม่ถูกต้องน่ารักที่ถูกต้องต้องใช้อะไรนอหนูไม้เอกแล้วก็สระอา แต่ถ้าหน้าตัวนั้นหมายถึงอะไรคะหอนอนั่นน่ะ หมายถึงใบหน้าเรานะคะเหมือนกับหญ้าตัวนี้กับหญ้าที่เป็นต้นพืชนะคะ ถ้าหญ้าตัวนี้หญ้ายอยักษ์สระอาไม่เอกเลยแต่ถ้าหญ้าตัวนั้นต้องเป็นหอหีบแล้วก็ยอหญิงนะคะใช้ถูกต้องด้วย เนี่ยสองคำนี้ครูมักจะเจอเขียนเขียนผิดนะคะ อ้าวดูต่อนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าคำนามเป็นอย่างไร นะคะคือยกตัวอย่างให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าทั้งห้าชนิดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูการแบ่งคำนามออกมาเป็นห้าประเภทนะคะ เราแบ่งได้ดังนี้คือสามัญนามวิสามัญนามลักษณนามสมุหนามแล้วก็อาการนามนะคะเดี๋ยวดูทีละประเภทว่าแต่ละประเภทนั้นคืออะไรนะคะสามัญนามคืออะไรวิสามัญนามคืออะไรนี่คือประเภทของคำนามทั้งหมด เพราะฉะนั้นกำหนดคำขึ้นมาแล้วต้องตอบได้ว่า คำนามแบบนี้คือคำนามชนิดใด เออในหนังสือเรียนของเรียนมีแต่ว่า ค่อนข้างจะทำไมคะ
ไม่ละเอียด
อ่าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนดูตรงนี้แล้วก็ดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อะไรนะคะ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราดูทีละประเภทนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่สามัญนามก่อนสามัญนามคืออะไรนักเรียนทราบไหม คำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำนาม เออทั่วๆไปนั่นเองนะคะเก่งมากอ่ะไปดูประเภทแรก นะคะ